คุณถามว่า แปดเนี่ย ใช่จำนวนนับคู่พจน์ที่แปดไหม ใช่ไหม แปดใช่จำนวนนับคู่พจน์ที่แปดไหม มันเป็นแค่พจน์ที่เท่าไหร่เอง เออ ดังนั้นถ้าเรารู้ตัวเลขเราจะหาพจน์ที่ของมันเนี่ย มันต้องลดลงสองเท่าใช่ไหมครับ หารสองนั่นเอง เราก็จะรู้พจน์ที่ของมัน นะอย่างเช่นสิบสองเนี่ยอยากรู้ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็เอาสิบสองหารด้วยสองก็จะได้พจน์ที่หก งั้นครูถามครับสิบสี่เป็นนับคู่พจน์ที่เท่าไหร่ ก็เอาสิบสี่หารด้วยสองก็จะได้เจ็ด หกสิบแปดเป็นนับคู่พจน์ที่เท่าไหร่ ก็ต้องเอาหกสิบแปดไปหารด้วยสองได้ สามสิบสี่ เอออ่ะ ข้อ สองจุดหนึ่ง สองบวกสี่บวกหกบวกไปจนถึงยี่สิบสี่ ลูกจะบอกว่า นี่คือผลบวกจำนวนนับคู่ยี่สิบสี่พจน์แรกผิดเลย ไอ้ตรงผลบวกจำนวนนับคู่อะถูก แต่มันไม่ใช่ยี่สิบสี่พจน์ เออลูกต้องเช็คตรงนี้ก่อนว่ามันมันเป็นยี่สิบสี่เนี่ยเป็นพจน์ที่เท่าไหร่เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่ เป็นนับคู่พจน์ที่ ยี่สิบสี่หารสอง เท่ากับสิบสองเพราะฉะนั้นข้อนี้ n ของข้อนี้คือสิบสอง ลูกก็เข้าสูตร n คูณ n บวกหนึ่ง สิบสองคูณกับสิบสาม ครับสิบสองตัวนี้คือค่า n สิบสามตัวนี้คือค่าของ n บวกหนึ่ง สิบสองคูณสิบสามก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้อ สองจุดหนึ่ง เนี่ยถูกเรียกว่าผลบวกจำนวนนับคู่สิบสองพจน์แรก นะครับผลบวกจำนวนนับคู่สิบสองพจน์แรก ตรงนี้นะครับเรียกมันว่าผลบวกจำนวนนับคู่สิบสองพจน์แรก จำไว้นะ n น่ะเป็นตัวบอกว่าเป็นตัวบอกพจน์นะครับ เป็นตัวบอกเรื่องจำนวนพจน์ หรือว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะ มาดูข้อ สองจุดสอง ถ้าครูพูดว่าที่เห็นเนี่ยคือผลบวกจำนวนนับคู่ แปดสิบแปดพจน์แรกครูพูดถูกหรือเปล่า ไม่ เออ จำนวนพจน์มันไม่ได้เยอะขนาดแปดสิบแปดใช่ไหมครับแท้ที่จริงแล้วมันมีกี่พจน์ต้องคิดยังไง ไอ้เจ้านี่คือพจน์ที่หนึ่งเจ้านี่คือพจน์ที่สอง เจ้านี่คือพจน์ที่สามไอ้พวกนี้รู้ แต่ที่ไม่รู้คือไอ้เจ้านี่คือพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ป่ะ ถ้ารู้ตัวสุดท้ายว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่เราก็จะรู้ว่ามันบวกกันอยู่กี่พจน์ งั้นเราก็เลยเอาตัวสุดท้ายมาเช็คไงครับ อ่ะแปดสิบแปดเป็นนับคู่พจน์ที่ ว่ามาลูก เออแปดสิบแปดหารสอง ก็คือสี่สิบสี่ นะครับ n ข้อนี้เท่ากับ สี่สิบสี่ นะ ตรงนี้ทั้งหมด จะเรียกมันว่า ผลบวก จำนวนนับคู่สี่สิบสี่พจน์แรก หรอ อืม งั้นผลลัพธ์ก็คือสี่สิบสี่คูณสี่สิบห้าไอตัวนี้คือค่า n ไอตัวนี้คือค่า n บวกหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเห็นนะ